อ่ะสำหรับวันนี้ครูจะมาทบทวนที่พวกหนูสอบไป บางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้ อ่ะครูถามอะไรหน่อยสิว่า รูปแรก ความหมายของมันคืออะไรครับ เริ่มต้น และรูปนี้ความหมายของมันคืออะไร อ่ะเอางี้ดีกว่า ถ้าครูถามว่า ทั้งหมดนี้รูปใดเป็นรูปภาพการตัดสินใจ มีไหม อ่ะรูปอันไหน รูปอันนี้ใช่ไหมอ่ารูปอันนี้คือการตัดสินใจ ถ้าครูถามต่ออีกว่า รูปใดเป็นรูปจุดเชื่อมต่อ
วงกลม
อ่าวงกลม รูปใดเป็นรูป อ่าการปฏิบัติงาน
สี่เหลี่ยม
อ่าสี่เหลี่ยม รูปใดเป็นรูปเริ่มต้น
ไออันนั้นนะข้างบน
อ่าอันเริ่มต้นหรือจบอ่าอันนี้เป็นการทบทวนรูปภาพสัญลักษณ์เนาะทีนี้ถ้าครูถามว่า แผนผัง แผนผังผังอ่าแผนผังนี้เป็นแผนผังแบบใด แบบใด
อย่างใดอย่าง
มีวนซ้ำกับลำดับขั้นตอน แบบใด ถ้านักเรียนมองแผนผังนี้ปุ๊บนักเรียนจะทราบทันทีว่าเป็น วนซ้ำเพราะอะไรครับมันมีรูปภาพมันตัดสินใจและจุดเชื่อมต่อนั่นเอง แผนผังนี้เลยกลายเป็น แผนผังแบบ วนซ้ำแล้วแผนผังนี้ล่ะ แผนผังนี้ล่ะ เป็นอะไร อ่าแผนผัง เขียนไปด้วยนะ เขียนไปด้วยนะครับว่าแผนผังนี้เป็นแผนผังแบบวนซ้ำแผนผังนี้เป็นแบบลำดับขั้นตอนอ่านักเรียนจะได้ไม่สับสน เรามาดูภาพแรกก่อน เรารู้แล้วใช่ไหมว่าภาพแผนผังนี้เป็นแบบวนอะไร วนซ้ำมีชื่อเรียกหนึ่งชื่อว่าวน วนลูป วนลูปนั่นเองอ่ะทีนี้โจทย์เขาให้มา เขาบอกว่า อ่ะเริ่มต้น รับจำนวนเงิน x เราค่าทราบ x ไหม ไม่ x อาจจะเป็นหนึ่ง x อาจจะเป็นยี่สิบ x อาจจะเป็นหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ เขาเอาค่ามาคำนวณอ่ะ แต่ทีนี้เขาเอาค่า x มา และเขากำหนดค่าอะไรมาครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนี่เป็นค่าของอะไร
ของเอ
ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป็นค่าของ อะไรเนี่ย กินได้กินก๋วยเตี๋ยว แต่กินชาบูเราทราบราคายัง ยัง ทีนี้เราจะทราบราคายังไง เราต้องแทนค่า x ใช่ไหมครับ อ่าลบอันนี้ออกก่อน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสมมติ อ่าสมมตินะโฟ แม่ให้เงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่าค่า x จะต้องเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะทีนี้ครูมีอาหารให้โฟเลือกสองเมนู คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับชาบู ทีนี้แม่แม่โฟเนี่ยให้เงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะครูก็แทนค่า x ไปแสดงว่าค่า x ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่
หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม ทีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสัญลักษณ์นี้นักเรียนเคยเรียนมายัง
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วถ้าปากอ้าเรียกว่า มากใช่ไหมถ้าปากแหลมเรียกว่า
น้อย
ปากอ้าหันไปฝั่งไหน ฝั่ง x แต่ปากแหลมหันมาฝั่งไหน
ฝั่งร้อยเก้าสิบแปด
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบมากกว่าหนึ่งร้อยยี่เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจริงไหม ไม่จริงดังนั้นโฟต้องกินอะไร กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ทีนี้อ่ะ เอากระแตบ้าง กระแต พ่อให้เงินมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ดังนั้นค่า x ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ มากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจริงหรือไม่จริง ไม่จริงกระแตก็ต้องได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้บัวงาม แม่ให้ตังมาสองร้อย ค่า x ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สองร้อย ดังนั้นสองร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจริงไหม จริงถ้าจริง บัวงามก็จะได้กินชาบูและจบการทำงาน ง่ายไหม ง่าย ข้อนี้มีตัวแปรเท่าไหร่นะ นักเรียนตอบมาว่ามี ค่า x กับค่า y แล้วค่า sum หายไปไหนอ่ะ ค่าซัมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่าดังนั้นจะมีหนึ่งมีสองและมี สามดังนั้น ตัวแปรมีกี่ตัวครับข้อนี้ อ่า มีตัวแปร สามตัว อ้าวเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้ครูแป๊บหนึ่งอันนี้ถ้า ค่า x
ก็เลยไม่เว้นไปเยอะ
มีค่า เมื่อกี้เท่าไหร่นะเริ่มต้นโฟร้อยยี่สิบใช่ไหมร้อยยี่สิบ
ร้อยแปดสิบ
มากกว่าร้อยเก้าสิบเป็นจริงหรือเป็นเท็จ
เท
เท่ากับ
เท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 
มีค่าร้อยยี่สิบมากกว่า ถ้า ไม่จริง อันนี้ครูขอมาเขียนฝั่งนี้นะแต่หนูเขียนลงไปเลยนะ อันนี้ ถ้า x มีค่า สองร้อยหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกัน มากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถ้า x มีค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเป็นจริงหรือเป็นเท็จถ้า ถ้าเป็นจริงสิ อ่าเขียนนี้ลงไปด้วยนะ เขียนอันนี้ก่อน เขียนเสร็จแล้วบรรทัดต่อไปก็มาเขียนอันนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เขียนว่ามีตัวแปรสามตัวแปร แล้วทีนี้ ต้องให้มาแบบว่า ถ้าแทนค่า x ค่า x คือตรงไหนครับ ตรงนี้เท่ากับ เก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ และแทนค่า y หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า และค่าซัมจะมีค่าเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ต้องเอา x มาบวกกับ y x มีค่าเท่าไหร่นะ
หนึ่งเก้าพันเจ็ดร้อยห้า
อ่าบวกกับ y มีค่าเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย
อ่าบวกออกมาจะได้เท่าไหร่เอ่ย
เช็ดโดอะตอมก็ตึง
ห้า แปด เก้า สี่สองเท่าไหร่ สองหมื่นสี่พันเท่าไหร่ ครูบวกถูกไหมนี่
ถูก
อ่า
ไม่ถูก
เขียนลงไปในสมุดนะครับหนึ่งหน้าต่อหนึ่งข้อ ข้อสามนะครับ โจทย์เขาให้มา ถ้าจะเขียนแผนผังได้ต้องมีอะไรครับ เริ่มต้นและ จบอ่ะทีนี้มีเริ่มต้นและจบแล้วเขาก็จะให้โจทย์มาว่าข้อหนึ่งวันนี้อากาศหนาวหรือไม่ ข้อสองถ้าอากาศหนาว ถ้าอากาศหนาวจริงนี่ให้ใส่เสื้อกันหนาวและดื่มน้ำอุ่นข้อสามถ้าอากาศไม่หนาวไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแต่ดื่มน้ำเย็นอ่ะทีนี้เราก็นำพวกนี้มาเขียนเป็นแผนผัง เราก็นำพวกนี้มาเขียนเป็นแผนผังแผนผังก็คือต้องมีเริ่มต้นและ จบอ่ะทีนี้โจทย์หลักๆเลยคืออะไรการตัดสินใจ อ่าวันนี้อากาศหนาวจริงหรือไม่จริง อ่ะจริงหรือไม่จริงวันนี้อากาศหนาวสมมติจริงก่อนถ้าวันนี้อากาศหนาว จริง เราต้องทำอะไร ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อกันหนาวเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
น้ำอุ่น
ดื่มน้ำอุ่นและจบการทำงานแต่ถ้าวันนี้อากาศหนาวไม่จริง แต่โจทย์เขาบอกว่าวันนี้อากาศหนาวแต่มันไม่หนาวแสดงว่ามันเป็นอะไร ไม่จริงดังนั้นวันนี้ก็ต้องไม่ต้องใส่อะไร ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวและดื่มน้ำเย็นและจบการทำงานง่ายไหม ง่ายอ่ะเขียนเสร็จเขียนลงในสมุดเสร็จสามารถส่งที่โต๊ะครูได้เลยโอเค